อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีนักเรียนชั้น ม.3 ทุกๆ คนนะคะ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่คาบเรียนวิชาภาษาไทย เรียนออนไลน์ในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเรียนวรรณคดีเรื่องใหม่กัน ชื่อเรื่องว่าพระบรมราโชวาท โดยให้นักเรียนดูประกอบหนังสือนะคะ วรรณคดีก็คือภาษาไทยเล่มที่ 2 หน้าที่ 40 เป็นต้นไป ก่อนเข้าบทเรียนนะคะครูอยากให้นักเรียนเนี่ยมาลองอ่านนะคะ ข้อความนี้ไปพร้อมๆ กัน เมื่อมีโอกาสและมีงานทำควรเต็มใจทำโดยไม่จำเป็นต้องตั้งข้อแม้หรือเงื่อนไขอันใดไว้ให้เป็นเครื่องกีดขวาง คนที่ทำงานได้จริงๆ นั้น ไม่ว่าจะจับงานสิ่งใดย่อมทำได้เสมอ ถ้ายิ่งมีความใส่ใจ มีความขยัน และซื่อสัตย์สุจริต ก็ยิ่งจะช่วยให้ประสบผลสำเร็จในงานที่ทำสูงขึ้น พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรของวิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษา วันที่ 8 กรกฎาคม พุทธศักราช 2530 จากข้อความข้างต้นนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าเป็นข้อความที่อะไรคะ มอบให้กับบัณฑิตใช่ไหมคะ ที่จบการศึกษา ซึ่งเป็นพระบรมราโชวาทของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ พูดถึงอะไรคะ โอกาสในการทำงานใช่ไหมคะ ว่าถ้าเรามีโอกาสที่จะได้ทำงานหรือมีงานให้ทำน่ะ ก็ให้เราน่ะตั้งใจแล้วก็เต็มที่กับการทำงานนั้นนะคะ อย่ามองหรือเอาสิ่งต่างๆนะคะ มาเป็นอุปสรรคในการที่เราจะเริ่มทำงานนั้นๆนะคะ มันจะสามารถทำให้เราเนี่ยทำงานสิ่งนั้นได้ ยิ่งถ้าเรามีความใส่ใจ มีความขยัน มีความซื่อสัตย์สุจริตแล้วเนี่ย ก็จะทำให้เราเนี่ยประสบผลสำเร็จในงานหรือสิ่งที่เราทำนั้นสูงยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้นักเรียนพอจะเห็นภาพกันไหมเอ่ยนะคะ จากข้อความเนี่ยพระบรมราโชวาทนะคะ ตามชื่อเรื่องวรรณคดีที่เราเรียนกันก็คือพระบรมราโชวาท น่าจะหมายถึงอะไรนะคะ ก็คือคำนี้เนาะ พระบรมราโชวาทเนี่ยน่าจะหมายถึงสิ่งใดพอจะเดากันออกไหมคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาทำความรู้จักนะคะ กับความหมายของคำว่าพระบรมราโชวาทกัน พระบรมราโชวาท หมายถึง โอวาทหรือคำสอนของพระเจ้าแผ่นดิน ที่พระราชทานแก่บุคคลหรือกลุ่มคนต่างๆ เช่น กลุ่มเกษตรกร กลุ่มบัณฑิตที่เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร กลุ่มข้าราชการที่เข้าพิธีถวายพระพรนะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ พระบรมราโชวาทหมายถึงโอวาทนะคะ ก็คือคำแนะนำหรือว่าคำสอนนะคะ ของพระเจ้าแผ่นดิน ที่พระราชทานให้แก่บุคคลหรือกลุ่มคนต่างๆ เช่น กลุ่มเกษตรกร กลุ่มบัณฑิตที่เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร กลุ่มข้าราชการที่เข้าพิธีถวายพระพรเป็นต้นนะคะ อันนี้ก็คือความหมายของพระบรมราโชวาทในเมื่อเรารู้กันแล้วนะคะว่าพระบรมราโชวาทเนี่ยก็คือคำแนะนำหรือคำสอนที่พระเจ้าแผ่นดินใช่ไหมคะ พระราชทานให้แก่บุคคลต่างๆ เพราะฉะนั้นเรามาดูความเป็นมานะคะ ของวรรณคดีเรื่องพระบรมราโชวาทนี้กัน พระบรมราโชวาทนี้นะคะ ตามชื่อเรื่องเลยเนาะ ผู้แต่งก็คือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ย จากที่เราเรียนผ่านๆมาแล้วนะคะ นักเรียนพอจะจำได้ไหมคะว่าพระองค์เนี่ยอยู่ในรัชกาลที่เท่าไหร่ จุลคืออะไรคะ จุลจอมก็คือรัชกาลที่ 5 นะคะ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ทรงพระราชนิพนธ์นะคะ ก็คือแต่งนะคะ เรื่องนี้ขึ้นมา โดยใช้ลักษณะคำประพันธ์เป็นจดหมายร้อยแก้วนะคะ จดหมายร้อยแก้วก็คือเป็นรูปแบบอะไรคะ ร้อยแก้วก็คือเป็นความเรียงธรรมดานะคะ ไม่ใช่โคลงฉันท์กาพย์กลอน ไม่มีฉันทลักษณ์ใดๆนะคะ เขียนเป็นข้อความธรรมดาในรูปแบบของจดหมายนั่นเองนะคะ โดยพระบรมราโชวาทที่เรากำลังจะเรียนกันนะคะ ในที่นี้เนี่ยเป็นจดหมายฉบับจริงนะคะ ที่รัชกาลที่ 5 เนี่ยเขียนขึ้นมา โดยทรงพระราชนิพนธ์นะคะ หรือว่าแต่งขึ้น พระราชนิพนธ์เราจะใช้สำหรับผู้แต่งที่เป็นพระมหากษัตริย์นะคะ แต่งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2428 โดยมีจุดประสงค์ในการแต่งก็คือเพื่อพระราชทานนะคะ แก่พระเจ้าลูกยาเธอทั้ง 4 พระองค์ ลูกยาเธอคือลูกชายนะคะ ถ้าลูกเธอคือลูกสาว เพราะฉะนั้นพระราชทานแก่พระเจ้าลูกยาเธอก็คือลูกชาย 4 พระองค์ด้วยกันนะคะ ที่เสด็จไปศึกษาณต่างประเทศนะคะ ซึ่งตอนนั้นนะคะ พระราชโอรสทั้ง 4 พระองค์เนี่ยก็ยังทรงพระเยาว์อยู่นะคะ แล้วก็เป็นพระราชโอรสชุดแรกนะคะ ที่ไปศึกษาวิชาการยังต่างประเทศ ซึ่งวรรณคดีเรื่องนี้นะคะ หรือจดหมายพระบรมราโชวาทนี้นะคะ แสดงถึงความรักและความห่วงใยของพ่อที่มีต่อลูกนั่นเอง เรามาดูกันว่าพระเจ้าลูกยาเธอทั้ง 4 พระองค์นะคะ มีใครกันบ้าง 1 ก็คือพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระจันทบุรีนฤนาถ อันนี้นักเรียนสามารถศึกษาเพิ่มเติมนะคะ ในหนังสือวรรณคดีเล่ม 2 นะคะ หน้าที่ 48 นะคะ ไปพร้อมๆกันได้ ซึ่งนะคะ พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระจันทบุรีนฤนาถเนี่ย เป็นพระราชโอรสองค์ที่ 12 ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ กับเจ้าจอมมารดาอ่วม ต่อมาพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ เป็นพระราชโอรสองค์ที่ 14 นะคะ ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ก็คือเป็นพระราชโอรสของรัชกาลที่ 5 กับเจ้าจอมมารดาตลับนั่นเอง ต่อมาพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงปราจิณกิติบดี เป็นพระราชโอรสองค์ที่ 15 นะคะ ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ กับเจ้าจอมมารดาแช่ม และพระเจ้าลูกยาเธอองค์ที่ 4 ก็คือ จอมพลพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงนครชัยศรีสุรเดช เป็นพระราชโอรสองค์ที่ 17 ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว กับเจ้าจอมมารดาทับทิมนะคะ พระเจ้าลูกยาเธอทั้ง 4 พระองค์นี้นะคะ ก็ได้ทำเป็นพระราชโอรสชุดแรกนะคะ ที่ได้ทำการศึกษาในต่างประเทศนะคะ เพื่อนำเอาความรู้แล้วก็วิทยาการต่างๆนะคะ กลับมาพัฒนาประเทศ ในพระบรมราโชวาทนี้นะคะ จะเป็นจดหมายฉบับจริงนะคะ ที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือรัชกาลที่ 5 นะคะ เขียนถึงพระเจ้าลูกยาเธอทั้ง 4 พระองค์นะคะ ที่แสดงความเป็นห่วงเป็นใย แล้วก็ให้เป็นแนวทางนะคะ ในการคำนึงถึงประเทศชาติแล้วก็ประชาชนเป็นสำคัญในฐานะพระมหากษัตริย์องค์ต่อไปนะคะ นับว่าพระบรมราโชวาทฉบับนี้นะคะ เป็นงานเขียนร้อยแก้วชิ้นเอกของไทยนะคะ แล้วก็นับว่าเป็นวรรณคดีเรื่องแรกของไทยเลยก็ว่าได้นะคะ แล้วเราก็สามารถนำคำสอนที่ปรากฏในพระบรมราโชวาทหรือจดหมายนี้นะคะ มาเป็นคำสอนให้กับประชาชนทุกคนได้เช่นกัน ต่อมานะคะคำถามท้ายบทเรียนนะคะ จะมีอยู่ 2 คำถามด้วยกัน 1 ก็คือ พระบรมราโชวาทในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยเป็นงานเขียนรูปแบบใดนะคะ ต้นคลิปวิดีโอนะคะมีคำตอบอยู่แล้วนะคะ ให้นักเรียนทำการตอบคำถาม ข้อที่ 2 นะคะ การพระราชนิพนธ์ในครั้งนี้เนี่ยมีจุดประสงค์ขึ้นเพื่อสิ่งใดนะคะ ก็คือรัชกาลที่ 5 นะคะ ทรงเขียนนะคะ สิ่งนี้เนี่ยโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสิ่งใดเพื่ออะไรเขียนไปทำไมนะคะ ให้นักเรียนตอบคำถาม 2 ข้อนี้โดยการพิมพ์เป็นข้อความนะคะ แล้วก็ส่งมาที่ในไลน์กลุ่มส่งงานวิชาภาษาไทยนะคะ แล้วท้ายข้อความเนี่ยก็แจ้งชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ จะเป็นการเช็คชื่อเข้าเรียนออนไลน์นะคะ ไม่ต้องทำลงในสมุดนะคะ พิมพ์เป็นข้อความแชทนะคะในไลน์แล้วก็ส่งมาในกลุ่มส่งงานวิชาภาษาไทยนะคะสำหรับใครที่ไม่ส่งนะคะ จะถือว่าเป็นการขาดเรียนในคาบเรียนออนไลน์นี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ วรรณคดีเรื่องพระบรมราโชวาทตอนประวัติความเป็นมาก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะ